ค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องแม่จินนะคะ วันนี้แม่จินจะชวนทำแกงเหลือง ปลากระพง กับ มันขี้หนูนะคะ ส่วนประกอบนะคะก็มี เครื่องแกงเหลืองนะคะ ใช้ 4 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็กะปิ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็มันขี้หนู นี่มันขี้หนูที่ยังไม่ได้แกะนะคะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ เราล้างให้สะอาดแล้วเราก็ ใช้มีดขูดๆนะคะ หรือลวกก็ได้นะคะ ลวกพอสะดุ้งแล้วรูดๆออกนะคะ ให้เหลือเป็นอย่างนี้นะคะ ให้เหลือเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ นะคะ ล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็มีเนื้อปลากระพงนะคะ เนื้อตรงนี้แม่จินจะใช้ส่วนที่ติดกับท้องด้วยนะคะ มันจะมี รสที่ออก มันด้วยหวานด้วยนะคะ ตรงช่วงท้องอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ เนื้อมันหวานด้วยนะคะ มะนาวนี่คั้นใส่ขวดไว้นะคะ ช่วงที่ มะนาวถูกก็ซื้อมาคั้นใส่ขวดไว้นะคะ แล้วก็เพิ่มเติมก็น้ำตาลน้ำปลานะคะ เกลือนะคะ ดูวิธีการทำกันค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ ตั้งน้ำให้เดือด น้ำนี่เราใช้น้ำ ไม่ต้องใส่ไม่ต้องเยอะมากนะคะ เดี๋ยวถ้าไม่พอหรือว่า ไม่สมดุลเดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำใหม่ได้นะคะ เอาเครื่องนะคะ เครื่องใส่กับกะปินะคะ ที่เตรียมไว้ใส่เลยนะคะ ใส่แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ตั้งให้เดือดนะคะ นี่นะคะ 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 มันขี้หนูที่เตรียมไว้ ใส่ไปเลยนะคะ แล้วก็ ให้มันขี้หนูสุกนะคะ ให้มันขี้หนูสุก ตั้งให้น้ำเดือดอีกครั้งให้มันขี้หนูสุกนะคะ มันขี้หนูนี่เราให้สุกก่อนที่จะใส่ <coughs> มะนาว ก่อนที่จะใส่เนื้อปลานะคะ เพราะว่ามันขี้หนูนี่มันจะ ค่อนข้างแข็ง ไม่เหลวนะคะ สุกมากก็ไม่เหลวนะคะ ให้น้ำเดือดนะคะ ปิดฝาก็ได้นะคะมันจะได้ระอุนะคะ ปิดฝาไว้สัก2 นาที อันนี้ น่าจะสุกแล้วนะคะเพราะว่ามันขี้หนูมันเม็ดเล็กๆนะคะเม็ดเล็กๆแต่เราตักดูก็ได้นะคะ นี่นะคะเม็ดเล็กๆสุกง่ายนะคะ สุกง่ายนะคะอันนี้ เราก็ใส่ปลาไปเลยนะคะ ปลาที่เราเตรียมไว้นะคะ ปลากระพงขาวส่องขึ้นข้างบนหน่อย ปลากระพงขาวนะคะเนื้อปลาอย่างนี้นะคะใส่ชิ้นใหญ่ๆไปเลยนะคะ เนื้อปลานี่เราก็ต้องล้างให้สะอาดนะคะ จะได้ไม่มีกลิ่นคาว ใส่เนื้อปลาเสร็จนะคะให้น้ำเดือดอีกครั้งนะคะ น้ำเดือดอีกครั้ง น้ำเดือดอีกครั้งเราก็ ใส่นะคะใส่มะนาว มะนาว3ช้อนนะคะ3ช้อนโต๊ะ ใส่ไป3ช้อนก่อนนะคะ น้ำตาลนะคะ น้ำตาล1ช้อนนะคะ เกลือครึ่งช้อนนะคะ เกลือครึ่งช้อน น้ำปลานะคะ น้ำปลาใส่ ช้อนเดียวพอนะคะเพราะว่าเมื่อกี้เราใส่กะปิ ไปเยอะนะคะ หลังจากนั้นเราก็ ตั้งให้เดือดอีกครั้งนะคะ แล้วเราก็ชิมรสชาตินะคะ ชิมรสชาตินะคะ รสชาตินะคะ เราต้อง ปรุง ใส่มะนาวเพิ่มนะคะ ใส่มะนาวเพิ่ม2ช้อน นี่นะคะ รอให้เดือดนะคะ รอให้เดือดก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ปลาเราไม่ต้องให้สุกมากนะคะ ถ้าสุกมากเนื้อมันจะไม่หวานนะคะ แล้วก็อีกอย่างจะแข็งด้วยนะคะ ทานไม่อร่อยนะคะ ไม่น่าทานด้วยนะคะ อันนี้เดือดแล้วนะคะ เดือดแล้วเราปิดไฟได้เลยนะคะ ปิดไฟได้เลย ตักเสิร์ฟนะคะ นี่นะคะ แกงเหลืองมันขี้หนูนะคะ แกงเหลืองปลากระพง หรือแกงส้มใต้นะคะ กับมันขี้หนูนะคะ เมนูนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น่าทานมากนะคะ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ช่องแม่จินด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ